สวัสดีนะครับ วันนี้พามาหาดักหนูเหมือนเดิมนะครับผม หมายแถวบ้านนะครับเพิ่งเกี่ยวข้าวออกไปเมื่อวานครับ เราลองมาเดินเช็คหมายดู ตรงนี้เจอสองรูแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ดูทางหนูตรงนี้เลยครับ นี่ครับผม รูอยู่ข้างในนู่นนะครับ ทางวิ่งแบบนี้เลยครับ เป็นป่องอย่างนี้เลย นี่ครับ มีตัวอยู่แน่นอนครับแบบนี้ ดูครับ เดี๋ยวเราจะใส่ไว้สองหลังครับตรงนี้ นี่ครับเขาวิ่งออกลงมานี่ ไปนี่ เป็นป่องไปนู่นนะครับ ตอนที่เขายังไม่เกี่ยวข้าวน่าดูแล้วน่าจะวิ่งในวิ่งนานี่นะครับเป็นป่องๆมาแล้วเราใส่ตรงนี้สองหลัง ตรงนี้หนึ่งหลัง แล้วก็ตรงนู้นอีกหนึ่งหลังครับ เหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องวีรวัฒน์พาลุย ทาดักหนูนะครับผม ข้าวสารแน่นอนครับ ข้าวสารแช่น้ำธรรมดานะครับผมดูนี่ครับ น้ำเปล่าเรานี่เลยนะครับ ไม่มีน้ำหอมอะไรสักอย่าง เราแช่ข้าวข้าวมันจะหอมครับ กับเหล็กโมดิฟายของเราเหมือนเดิมชุดปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ยังไม่ได้ซื้อใหม่ครับผม ใส่ตรงนี้หนึ่งหลังเลยครับ เดี๋ยวเรามัดไว้ด้วย กันนกกันอะไรมาลากไปนะครับ นี่นะครับข้าวสาร ใส่ไว้ตรงกลางเลยครับ ถ้ามีตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับไม่ต้องห่วง ดูครับ หลังที่สองครับใส่กันเลย ง้างแบบนี้นะครับ สำหรับมือใหม่ครับผม เรากดตรงกลางนี่ไว้นะครับ ดักง่ายๆครับ แล้วเราก็มัดไว้เหมือนเดิม วันนี้เอามาเก้ากับดักนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอกี่หมาย นี่ครับข้าวสารหลังที่สอง ไปลุยกันต่อครับ วันนี้มากับพานชายเหมือนเดิมนะครับ พานชายไม่ได้มาออกคลิปกับเราหลายรอบแล้วครับ พานชายจะมาแต่หน้าหนูนะครับผม
เพราะต้องลงเครื่องมาด้วย
มาตรงนี้เจออีกหนึ่งหมายแล้วครับ พานชายส่งสัญญาณเรียกมาเมื่อกี้ ข้างในรูยังสวยเลยนะครับ นู่นครับ แล้วดูนี่ครับท่านผู้ชม ดูครับดูทางวิ่ง ดักหนูหน้าฝนนะครับ นอกฤดูครับผม นี่ครับนี่ครับ
รู้ชื่อเรามันล้นจังว่ามันจะมันไม่มัน
มีรอยกัดหญ้ามีรอยอะไรอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจัดกันตรงนี้อีกสักสองหลังครับท่านผู้ชม ภาพหมาย หลังที่สามครับท่านผู้ชม ตรงนี้เราเล่นปากรูเลยครับ หลังที่สามครับ ข้าวสารเหมือนเดิม หลังที่สี่ครับ ก่อนอื่นเลย เข้ามาชมคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม มาดูกันว่าทริปนี้จะดักได้กี่หลังและจะได้กี่ตัวนะครับ พันชายไปข้างหลังนู่นแล้วครับ ย้อนแสงครับตรงนี้ ไปหากันต่อเลยครับ นู่นนะครับท่านผู้ชม ที่เราดักเมื่อกี้สี่หลังอยู่นู่นเลยครับต้นตาล เดินมาหมด ป่าข้าวแล้วครับ ติดคันชายคลองนี่แล้ว มาเจอตรงนี้ยังแจ่มเลยครับ นี่ครับผม แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับหลังนี้ ดูครับ ดูครับผม ทางเขาวิ่งออกมาหากินข้างล่างนี่นะครับ ทางช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ มาเดี๋ยวเราใส่ตรงนี้ก่อนเลยหนึ่งหลัง ดูครับ แจ่มๆเลยครับ ตรงนี้เราจะไม่ใส่ปากรูนะครับมันโล่งเกินครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ ทางเขาวิ่งลงมาจากนู่นนะครับ นู่นครับ วิ่งลงมานี่มานี่เดี๋ยวเราใส่ตรงนี้เลยครับ ดักเสร็จเรียบร้อยครับท่านผู้ชม เดินหาเรียบร้อยครับหมายข้างหลังแล้วนู่นนะครับ ได้หกหลังครับผม เดี๋ยวรุ่นเช้าทีเดียวครับตอนนี้เราก็กลับบ้านก่อน เจอกันตอนเช้าครับสวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็ เดินจะถึงหมายเลยนะครับ หมายอยู่ข้างหลังแล้วนี่ ป่าเดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันเลยครับ อยู่ตรงไหน ไม่ได้ทำเครื่องหมายไว้ครับ ดักไม่กี่หลัง ลุ้นด้วยกันเลยครับสองหลังตรงนี้ หมายแรก ตรงไหนเอ่ย จะมีผลงานให้พี่น้องชมหรือเปล่า แล้วก็อยู่แถวนี้ครับ เจอรูเขาแล้ว หลังแรก หลังแรกไม่ทำงานครับ อยู่เหมือนเดิมเลย หลังที่สอง หลังที่สองเรียบร้อยครับผม นี่ครับ มดเจาะเลย เมื่อคืนไม่ได้มาดูนะครับ เก็บเช้าทีเดียว ก็ดักไม่กี่หลังนะครับ หนึ่งแต้มมาแล้วครับผม อีกที่หนึ่งนู่นครับ ป่ายขานู่นครับผม เดี๋ยวเราเดินไปนู่นกันเลย แล้วก็ท้ายสุดนู่นเลยครับ ครับตรงนี้ ถึงหมายแล้วนะครับ ป่ายคา อยู่ตรงไหนเอ่ย กับของเรา ลุ้นไปด้วยกันเลยนะครับ โอ้โห นู่นครับ นอนอยู่ข้างหน้านู่นเลย โอ้เรียบร้อยครับหลังนู่น อันนี้ไม่โดนนะครับ อันนี้เราใส่ปากรูไว้ เรียบร้อยครับผม นี่ครับ ผลงานนะครับเหยื่อข้าวสาร นี่ เรียบร้อยสองแต้มนะครับ เกาะละตัวละตัวครับผม ป่าเดี๋ยวไปอีกหนึ่งเกาะนู่นเลยครับ ชายคลองเมื่อวานป่าหญ้านู่นครับ เจอกันตรงนั้นครับ มาถึงอีกหนึ่งหมายนะครับ เหมือนจะโดนนะครับผม ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ ติดขาครับผม เราใส่ไว้เมื่อวานตรงนี้นะครับ ที่เราบอกว่าไม่มีพลาดนะครับผม ตรงนี้โดนแล้วหนึ่งตัว อยู่ตรงนี้ครับ หลังนี้ไม่โดนครับ หนูน่าจะมีเกาะละตัวครับ ดูแล้ว เดี๋ยวจัดการตัวนี้ครับ สรุปผลงานของเรานะครับ กับไม้ข้างหลังเรานี่นะครับผม ปลาข้าวนะครับ เหยื่อข้าวสาร หกหลังสามแต้มครับ แต้มสวยๆทั้งนั้นเลยครับผม ดูครับ ไงก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับผม คลิปหน้าเราจะพาไปทำอะไรก็ อย่าลืมกดติดตามเราไว้นะครับ ก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม ไงก็ขอสวัสดีครับผม